ทำไมคนสำเร็จทุกคนถึงบอกให้เราทำในสิ่งที่รัก เพราะการทำในสิ่งที่เรารัก เราจะมีแรงบันดาลใจครับ เราจะอยากลุกขึ้นมาทำมันทุกวัน แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เราไม่รัก มันเหมือนถูกบังคับให้เราลุกขึ้นมาทำอะไรที่เราไม่ชอบ คุณลองนึกภาพตัวเองดูนะครับ คุณต้องตื่นทุกวันเพื่อไปทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ คุณไม่อยากตื่นจริงไหม คุณไม่อยากจะแบบเอาแรงเอาสมอง เอาความคิด เอาสิ่งที่คุณมีอยู่ในร่างกายคุณไปทำสิ่งนั้น เพราะคุณไม่ได้ชอบมัน มันเหมือนกับคุณนั่งอยู่ในห้องกับสิ่งที่คุณไม่ชอบ กับสิ่งที่คุณกลัว อาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าเป็นคนที่คุณไม่ชอบหน้าอย่างเงี้ย คุณต้องทำอย่างนั้นทุกวันทั้งวัน คุณจะอยู่กับมันได้ยังไงครับ ความรู้สึกของเรามันก็จะรู้สึกแบบ ทำไมกูต้องมาอยู่จุดนี้ด้วยวะ ทำไมกูไม่ออกไปทำสิ่งอื่นวะ ทำไมกูต้องมาอยู่กับสิ่งที่กูไม่ชอบ คนสำเร็จเขาเลยบอกให้เราทำในสิ่งที่เรารัก เพราะว่าถ้าคุณรักในงานของคุณ คุณจะรู้สึกเหมือนกับเอ้ยคุณไม่ได้มาทำงานอะมันคือความสนุก มันคือความตื่นเต้น คุณลองนึกภาพตัวเองนั่งอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ในห้องอย่างเช่น คุณชอบโมเดลรถอย่างเงี้ย หรือว่าคุณอาจจะชอบจิ๊กซอว์อาจจะชอบอะไรอะสิ่งที่มันเป็นของเล่นอย่างเงี้ย แล้วคุณอยากจะดูแลมันตลอดเวลาถูกไหมอยากจะหาความรู้เกี่ยวกับมัน หรือคุณอยู่กับคนที่คุณรัก คุณก็จะมีความสุขมากๆทุกๆวันคุณก็อยากจะอยู่กับคนที่คุณรักเสมอเลย จริงไหมครับ นั่นแหละครับคือการเปรียบเทียบชีวิตเรากับการทำงาน เพราะในชีวิตเรานะครับ เวลาของการทำงานอยู่นานมากเลยนะ สี่สิบ ปีนะครับ ถ้าเราไปอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบ เราเหมือนกับตกนรกเลยนะ การตกนรกของเรามันมาจากการที่เราเลือกด้วยอ่ะ อันนี้โคตรเจ็บปวดเลยครับ ครูบาลอนเลยอยากจะย้ำเตือนคุณทุกคนว่า ถ้าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ หาสิ่งที่คุณรักให้เจอ ถ้าหาไม่เจอไปลองทำก่อน ไปดูก่อนว่าคุณมีแนวโน้มจะสนใจอะไร เหมือนตัวครูเองนะครับ ชอบเกี่ยวกับธุรกิจ ชอบเกี่ยวกับการพูด พอครูมาอยู่ในโลกออนไลน์ครูรู้เลยว่าเฮ้ย การมาสอนธุรกิจแบบเป็นครูในโลกออนไลน์ มันเข้ากับครูบาลอนมากๆ มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ครูชอบมากๆ ครูได้เรียนรู้ ครูได้ลงมือทำ ครูได้ทำธุรกิจ ครูมีรายได้เข้า ครูอยู่กับมันได้ทั้งวันทั้งคืน พูดเรื่องนี้ได้แบบทั้งวันทั้งคืนเลย และออกมาทำคลิปออกมาสอนคนแบบทุกวันไม่มีความรู้สึกเหนื่อยเลย เพราะครูรักที่จะทำสิ่งนี้ ถ้าคุณยังหาสิ่งที่คุณรักไม่เจอนะครับ หาให้เจอ ถ้าหาไม่เจอไปทดลองทำให้มันครบ ให้มันเยอะที่สุด ให้คุณรู้ว่าคุณอยากจะทำอะไร แล้วคุณจะมีความสุขทุกวันครับ มันเหมือนคุณอยู่บนสวรรค์ แต่ว่าสวรรค์เนี้ยมันอยู่บนดิน โคตรเจ๋งเลยนะ